สนับสนุนคลิปดีๆโดย มีนสกินแคร์ สบู่รังไหมทอง หลายคนย่อมรู้จักคำนี้ และหลายคนเช่นกัน ไม่อยากให้คำนี้เข้ามาวนเวียนในชีวิต แต่มีคนมากมายที่ปฏิเสธไม่ได้ ที่จะได้พบเจอกับมัน พี่กำลังพูดถึงคำว่า ความจนค่ะ พี่ก็คืออีกหนึ่งคน ที่รู้จักคำนี้ดีนะคะ ประหนึ่งเหมือนกับว่าคำนี้เนี่ยมันเกิดมาพร้อมกับตัวเรา ความจน ไม่มีใครอยากเจอ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ไม่มีใครอยากที่จะเอามาวนเวียนในชีวิต เพราะอะไรล่ะคะ ง่ายนิดเดียว เพราะว่าความจนมันน่ากลัวค่ะ น่ากลัวมากๆ เลยไม่มีใครอยากที่จะพบเจอกับความจน แต่เงื่อนไขของความจนในชีวิตเนี่ย ในแต่ละคนเนี่ย มันไม่เท่ากันนะคะ บางคนเกิดมาก็จนแล้ว บางคนเกิดมาก็อยู่ในสภาวะแวดล้อมของความยากจน อันนี้เนี่ยพี่ถือว่าทุกคนนะคะ มีสิทธิ์ มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับคำคำนี้ แต่ในความเชื่อของพี่ ชีวิตพี่ผ่านภาวะวิกฤตของความจนมา ไม่รู้กี่ครั้ง แทบเรียกได้ว่าเกิดมาพร้อมกับความจนนะคะ แต่ด้วยพื้นฐานตัวนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะหยุดเรา หยุดชีวิตเรา ให้อยู่กับมันตลอดไปในชีวิตนะคะ คนเรานะคะ เมื่อไหร่ที่เราจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมและสิ่งที่เราไม่อยากพบเจอ มันก็จะต้องมีการดิ้นรน ต่อสู้ดิ้นรน ให้หลุดพ้นไปจากภาวะที่เราไม่อยากพบเจอ ถ้าในวันนี้พี่พูดถึงภาวะของความจนที่ทุกๆคนไม่อยากพบเจอ เราจะมีวิธีในการดิ้นรนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าความจนในชีวิตของแต่ละคนเนี่ย คุณมองมันยังไง พี่เคยจน จนถึงขนาดชีวิต แทบจะไม่มีที่อยู่ มันเป็นความรู้สึกที่โหดร้าย ณ วันนั้นเนี่ย มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่มีทางเลือก และเราเลือกมันไม่ได้เลย แต่ว่าเราต้องเผชิญกับมัน แต่ด้วยความที่พี่เนี่ยเชื่อมั่นในตัวพี่เอง เชื่อมั่น ในโชคชะตา เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเรา พี่ก็พยายามเอามันมารวมกัน ต่อสู้และดิ้นรนประกอบด้วยภาวะของโชคชะตาณช่วงนั้นนะมันคงตกต่ำสุดแล้วล่ะ ต่ำสุดแบบที่แบบไม่เคยต่ำมาก่อนในชีวิต เมื่ออะไรที่มันถึงจุดสุดท้ายแล้ว มันอาจจะถึงเวลาที่กำลังแหงนพังสู่ภาวะ ที่ ดีขึ้นกว่าที่เป็นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่อยากจะบอกว่า ในความหมายของคำว่าความจนของคุณ ไอ้ที่คุณบอกว่าจนเนี่ยมันตีค่าคือเหมือนกับไม่มีอ่ะไม่มีเงินอ่ะ แต่ละคนอ่ะมันตีค่าได้ไม่เท่ากันนะคะ บางคน100 บาทที่คุณมี คุณบอกว่าโอ้โหคุณแม่งไม่มีตังค์มันจนมาก แต่บางคน100 บาท มันเป็นอะไรที่ โอ้โห ประเมินค่าไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณ ในการมอง ในทุกๆเรื่อง แต่วันนี้เราพูดถึงความจน พี่ก็อยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับทัศนคติของคุณในการมอง ตัวคุณว่าตอนนั้นน่ะคุณจนแค่ไหน คุณมีความพึงพอใจกับสิ่งที่คุณมีมากน้อยแค่ไหน แต่ย้อนกลับไปในส่วนของพี่ในช่วงเวลานั้น พี่แทบจะเรียกว่าหมดตัว ไม่มีอะไรเลย แถมมีหนี้ แล้วเงินที่ติดตัว ถ้าเราตีค่าความจนเป็นตัวเงิน เงินติดตัวมีเหลือไม่ถึงเหรียญ ใครไม่เชื่อใช่ป่ะ แต่พี่เจอมาแล้ว แล้วถามว่าด้วยปัจจัยตรงนั้นเนี่ย มันไม่ได้บั่นทอน จิตใจพี่เลยนะ มันบั่นทอนในแง่ของ เขาเรียกอะไร สภาวะนะที่เราได้พบเจอ แต่มันไม่ได้บั่นทอนสภาวะของจิตใจที่ทำให้พี่ต้องต่อสู้และขับเคลื่อนชีวิต ให้ผ่านพ้นช่วงชีวิตนั้นไปให้เร็วที่สุด พี่ไม่ได้แบบทุกๆครั้งถ้าใครตามคลิปพี่นะ จะรู้เลยพี่ไม่มีสังกตาย ไม่มีนั่งเป็นผักเหี่ยวผักต้มไม่มี แล้วจะหยุดและยอมให้สภาวะนั้นครอบงำชีวิตพี่นับตั้งแต่วันนั้นและตลอดไปไม่ใช่พี่จริงๆนะคะ พี่ใช้ ความสามารถของพี่นะบางครั้งณช่วงเวลานั้นโชคชะตามันอาจจะยังไม่นำพาอำนวย แต่พี่พยายามใช้ความสามารถของพี่ พยายามใช้สิ่งที่พี่มีอยู่ ต่อสู้ดิ้นรนดิ้นให้หลุดพ้นจากบ่วงความจนณช่วงเวลานั้น จนทำให้พี่ มานั่งณจุดนี้ นะคะ มีทุกสิ่งอย่างที่พี่อยากจะได้ แล้วน้องๆรู้ไหมว่าพี่ได้อะไร เมื่อพี่มองย้อนกลับไป สิ่งที่พี่ได้คือ ทุกๆครั้งที่พี่คิดและมองย้อนกลับไป พี่จะมีความสุขมากมายทุกครั้งในทุกวินาทีที่พี่หายใจณปัจจุบันนี้ เพราะพี่เห็นถึงความแตกต่างเพราะพี่เห็นถึงว่า ความจนที่พี่ผ่านมานั้นน่ะ มันน่ากลัวมากแค่ไหนแล้วพี่ไม่ลืมมัน พอพี่ไม่ลืมมัน วันนี้พี่นั่งอยู่ณตรงนี้หายใจกับทุกๆสิ่งที่พี่มี พี่ มีความสุขกับมัน พี่ใช้ชีวิตทุกๆนาที ที่มีความสุขเพราะพี่ ผ่านช่วงเวลาที่เลวร้าย แทบจะเรียกว่าสุดดินณตอนนั้นแล้วอะมาแล้ว นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าทุกวันนี้ มันคือความสุข ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างเราคาดหวังอะไรไว้เรายังจะไม่ได้รับเรายังต้องรอมัน แต่คุณอย่าโลภกับชีวิต อย่าโลภ กับ อนาคต ที่คุณไม่สามารถที่จะจับต้องได้ จงมีความสุขกับปัจจุบันนี้ ถ้าปัจจุบันนี้ของคุณนะคะ มันดีกว่าจุดต่ำสุดที่คุณผ่านมาแล้ว คุณ จะต้อง บอกกับตัวเองเสมอว่า วันนี้ฉันนะชีวิตฉันดีกว่าเมื่อวาน ฉันจะมีความสุขกับมัน ทุกๆนาทีทุกๆลมหายใจ เพราะเราไม่มีโอกาสล่วงรู้เลยว่า อนาคตวันพรุ่งนี้ เราจะเป็นยังไง สิ่งที่พี่อยากจะบอกและซ่อนไว้ในวิดีโอนี้ให้ทุกๆคนได้มองเห็น อย่าประมาทกับชีวิต นะคะ ทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตคุณ จง จับมันไว้ให้แน่น และสร้างโอกาสนั้นเป็นต้นทุนให้กับความสุขของคุณ และมีความสุขในทุกวินาที ที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ พี่ฝากไว้ เพราะพี่บอกเลยนะคะให้ทุกๆคนรู้เลยว่า ความจน มันน่ากลัว อย่าได้ปล่อยโอกาสดีๆในชีวิตไป อย่าได้นำชีวิตคุณ เข้าไปใกล้ กับความจน ถ้าคุณวันนี้ได้หลุดพ้นมันออกมาแล้ว ขอให้ทุกคน ดำเนินชีวิต โดยไม่ประมาท ฝากไว้เพราะความห่วงใยน้องๆชาวราศีมีน และน้องๆทุกคนแฟนคลับทุกคนที่ติดตามช่องพี่อยู่ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย และพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ